วันนี้มาเยี่ยมน้องดุกดิกนะครับ ป่วยน้ำหนักลงไปต้องสิบโลแล้ว ปกติดิกจะไม่ค่อยให้ใครมายุ่งตอนกินข้าว ใช่ไหม แล้วก็จะกัด เพราะฉะนั้นวันนี้พี่จะโดนกัดไหมเนี่ย รอดู โอ้โหมันมันเค็มใช่ไหม ไม่ได้ตั้งใจซื้อมาให้นะเนี่ยพูดตรงๆมันไม่ดีเลย ซื้อมาให้คนกินนะเนี่ย แก่แล้วดูดิ อร่อยไหมครับ อืม ผอมลงเยอะเลยเราอะ เป็นไงนะครับมาเยี่ยมมาเยี่ยมน้องหมาป่วย อิ่มไหมลูกอิ่มไหมครับ อิ่มไหมครับ โอเคเนาะ เอาอะไรอีกอะลูก ไม่มีแล้ว เป็นขนมแล้วไม่มีแล้ว หนูชอบกินหมูทอดอย่างนั้นเลยอย่างนั้นเลย หมดแล้ว หมดแล้วลูก หมดแล้วครับเอาไงลูก มันไม่ดีต่อสุขภาพนะของทอดอ่ะไม่ได้ซื้อมาฝากหมานะเนี่ยของทอดเนี่ย ลุกขึ้นยืนเองได้ป่ะลูก ลุกดิกลุกดิก ว่าไงครับว่าไงครับ ต้องไปแล้วนะต้องไปแล้วนะเดี๋ยวไปตีแบตต่อ บ๊ายบายนะ คือสงสารนะครับทั้งหมาแล้วก็คนดูแลก็คือแบบ ลุกไม่ได้เองไม่ได้จะนอนทับขาคืออาการหนักมากน้ำหนักลงไปเยอะเมื่อก่อนตัวกลมๆเหมือนหมูอ่ะตอนนี้ผอมเนี่ยมีเอวแล้วเห็นไหมเนี่ยนะครับ แต่ก็รู้สึกดีใจนะที่ดูสายตาน้องสดใสขึ้นสุขภาพดีขึ้นนะหายไวๆนะลูกหมูทอดไม่ต้องกินนะ
เกมนี้ใครแพ้เลี้ยงตีน้อย ผมกับพี่ต้อมเจอกัน เดี๋ยวมาตัดสินกันใครแพ้จ่ายตีน้อยครึ่งหนึ่ง เดี๋ยวมาเจอคิงคองหน่อยนะครับคิงคองอันนี้จัดไปรวมกันเป็นหนึ่งแล้วตอนนี้ ท้ากับใครไม่ท้าท้ากับผมซะละ โอ้โห กล้าพูดวะ สมาชิกวันนี้มีพี่โย มีพี่ภูมิ มีพี่นนท์ มีพี่ไป โอ้ดูดูนะครับกำลังแนะนำอยู่เลย มีพี่ตี มีพี่แจ็ค พี่แจ็คอ่ามีพี่ช่อมีพี่อีฟ มีพี่หนอม นะครับแล้วก็มีอาจารย์โอ นะครับมีพี่ออฟนะครับ ฝั่งนู้นมีใครมีพี่ปลี่พี่แปงแล้วก็มีพี่ต้อมนะครับ พี่แปงอยู่นี่โอเค
ปวดนะคะ
มันไม่ใช่เทนนิส นะเวลา คือลูกลูกมันไม่ได้
ไก่
ไม่ มันไม่ได้
ไม่ทันเหรอ
โอ้ย
ซึ่งซึ่งซึ่งไม่คิดว่าจะเล่นได้เกมนี้ไหมยาวๆ นี่ได้อยู่เนี่ย
เอาห้าทุ่มแล้วนี่ว่า ห้าทุ่มแล้วหมดเวลา
ยังไม่รู้ผลแพ้ชนะเลยนะครับหมดเวลาจองคอร์ตมีคนมาเรียนต่อเพราะฉะนั้นจบ นะครับไม่รู้เลยว่าใครแพ้ใครชนะ นะครับผมอุตส่าห์เลือกคู่พี่ออฟนะครับพี่ต้อมเลือกคู่พี่ภูมิโอ้โหพี่ภูมินี่เก่งมากผมเตรียมตัวแพ้เตรียมตัวจ่ายแล้วสรุปไม่ได้จ่ายจ้าเดี๋ยวให้ดูพี่โยนิดนึงคิดถึงพี่โยมากเลย คนนี้ชื่อพี่โยครับบาดเจ็บที่แขนแล้วก็หยุดไปนานเพิ่งกลับมา
จะได้จะได้ไหมวันนี้คลิป น่ะ โอ้โหโอ้โหหมดละ เหมือนจะเป็นงานหนักของพี่ภูมิละ เหมือนต้องแบกเลย วางแผนก่อนโอเค โอ้โห ยังยังเฟี้ยวฟ้าวอยู่เหมือนเดิม นี่นะฮะ คู่ดีมีชัยไปกว่าครึ่ง อาจจะวอร์มน้อยไปหน่อย ผมว่าแกใกล้หายแล้วนะ